สวัสดีครับ กลับมาพบกับบีหรุซังอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้บีหรุซังมาในซีซั่นสามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีซั่นสามนะครับ ซีซั่นสามนี้ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นซะส่วนมากนะครับ อาจจะมีท่องเที่ยวบ้างด้วย ผสมกันไปครึ่งๆนะครับอ่ะคลิปนี้บีหรุซังก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวอีกที่หนึ่งในญี่ปุ่นนะครับ ที่นั้นก็คืออ่าอะไรนะโทงาคุชินะครับ จังหวัดนางาโน่นะครับ แต่ว่าระหว่างไปเนี่ยบีหรุซังก็จะแวะกลางทางก่อนที่ชื่ออ่าที่เมืองชื่อว่า Matsumoto นะครับ แวะเที่ยวปราสาทก่อน ตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่ สถานีบ้านบีหรุซังเองนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเจอโกโก้ซังก่อนนะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันวันนี้ไปแบบไปสองคนเพราะว่าเพื่อนๆที่เหลือแบบว่ากลับไทยหมดแล้วเหลือโกโก้อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าที่ Matsumoto จะมีอะไรนะครับ นี่นะตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่สถานีโชฟุอยู่นะครับ อยู่สาย เค โอ Line นะครับ เดี๋ยวนัดโกโก้ไว้ว่าจะไปเจอตอนอ่า หกโมงกว่าๆที่สถานีทาคาโอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นสายนี้ไปเลยขึ้นแบบว่าแหกกีตาร์ตื่นแต่เช้าเลยขึ้นรอบแรกตีห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ ไปทางทาคาโอะซางุจินะครับ อาจจะจะบอกแผนก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราก็จะไปแวะที่ปราสาท Matsumoto ก่อนนะครับ ค่าเข้าเนี่ยประมาณหกร้อยเยนนะที่ปราสาทนี้กัน เพราะมันอยู่ระหว่างทางพอดีเลย แล้วเสร็จแล้วก็จะนั่งรถไฟไปที่เมืองที่จังหวัดนางาโน่นะครับ เราก็จะไปเที่ยวที่วัดเซนโคจิกัน อันนี้คือวัดเซนโคจิประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไป จะไปที่อ่า นั่งรถไปที่ อะไรนะโทงาคุชิ โทงาคุชิปุ๊บเราก็จะแบบว่าอันนี้คือเป็นวิธีการ วิธีการออกให้หมดเลยนะอันนี้ พอถึงถึงโทงาคุชิเราก็จะไปพักโรงแรมก่อนโรงแรมเราอยู่ตรงนี้นะ ชื่อว่าโรงแรมโทงาคุชิโคเกงโฮเทลนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวที่ศาลเจ้าโทงาคุชิกันโทงาคุชิจินจานี้นะ เสร็จแล้วเราอ่ะที่ตรงนี้นะมันก็จะมีแบบเป็นทางเดินแบบเป็น ธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้แหละ คือเราแบบโหยหาธรรมชาติยังไงก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะมีทะเลสาบอย่างนี้ไม่รู้เราจะเดินไหวหรือเปล่านะ เสร็จแล้วเราก็จะแบบพอเสร็จจากศาลเจ้าก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์นินจาเลยที่นี่พี่ซังอยากไปมาก อันนี้ชื่อว่า โทกาคูเระไม่ใช่โทงาคุชินะจะเป็นโทงาคุเระ นิมโป museum นะครับชิเรียวคังตรงนี้จะไปดูว่าบ้านนินจาสมัยก่อนนินจาเขาเป็นยังไงตำนานนินจาเป็นยังไงเขาบอกว่าตรงนี้เป็นแบบที่ original ของนินจาด้วยจริงปะก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้บีหรุซังก็วิ่งกระหืดกระหอบขึ้นมาบนรถไฟ สายชูโอไลน์นะ มุ่งหน้าไปยัง Matsumoto นะครับ ที่สถานีทาคาโอะนะ นั่งไปเลยยาวเลยเนี่ย อีกสองชั่วโมงกว่าๆเลยเนี่ย มาเจอโกโก้จังแล้วเนี่ย อ่ะตอนนี้บีหรุซังก็ถึงที่สถานี Matsumoto แล้วนะครับ ตอนขาขามากลางทางนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยมันมีตั๋วแบบว่าถูกๆนี่ ชื่อว่าตั๋วจูฮาจิคิปุนะ ถ้าเกิดไม่มีตั๋วนี้นะจากโตเกียวมาถึงตรงนี้ประมาณ สามพัน กว่าเยนใช่ไหมแต่ว่าตั๋วจูฮาจิคิปุเนี่ยก็คือบีหรุซังไปซื้อมาละมันราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เยนนะครับ ใช้ได้ห้าช่อง ห้าช่องนี่คือจะเป็นห้าคนก็ได้หรือว่าคนเดียวห้าวันก็ได้ ช่องนึงคือวันหนึ่งใช่ไหมบีหรุซังก็ขอแล้วที่เขาบอกตอนเข้ามาเนี่ยเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดก็เลยมาซื้อที่ปลายทางได้ไหมเขาก็เลยให้ไปซื้อได้ก็เลยออกไปซื้อเนี่ยมันจะมีเนี้ยตั๋วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็จะมีอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าช่องถึงเวลาเราจะไปออกเนี่ยเราก็ให้เขาสแตมป์ สองคนกับโกโก้ซังนะอันนี้คือของบีหรุซังนี่ของโกโก้ซังนะก็ใช้เนี่ยได้ทั้งวัน ก็หนึ่งหมื่นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเยนนะหารห้าก็เท่ากับสองพันกว่าๆนิดๆเองแล้วก็เที่ยวได้เยอะด้วย โชคดีไปซื้อได้อาไปเราไปต่อกัน วิธีการออกก็แค่ยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาแค่นั้นเองเขาสแตมป์ให้สตาลีเดส เห็นไหมเขาก็จะสแตมป์มาเป็น หนึ่งช่องสองช่องแล้ว ก็มาสองคนเพราะฉะนั้นเราก็ใช้นี้เที่ยวทั้งวันได้ขึ้นได้ เจ อาร์ ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะแต่ว่าห้ามขึ้นถกคิวแล้วก็ห้ามขึ้นชินคันเซ็นแค่นั้นเอง จริงๆแล้วนะเราก็สามารถ นั่งรถจากหน้าสถานีนะไปยัง ปราสาท คุมาโมโตะได้เอ้ยไม่ใช่ปราสาท Matsumoto ได้ ใช่ไหม ค่ารถเนี่ยคนละสองร้อยเยนนะผู้ใหญ่ถ้าเกิดเด็กก็คือหนึ่งร้อยเยนนั่งประมาณห้านาทีถึงแต่ว่าเราไม่นั่งเพราะว่าเราประหยัด เราเดินสิบห้านาทีก็ถึงแล้ว เดินก็ไม่ยากหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามีแผนที่ให้ อันนี้เขามีมัสลิอะไรก็ไม่รู้นะ เดินข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมา อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะถึงละ อันนี้เราก็มาถึงทางเข้าปราสาท ไม่ใช่คุมาโมโตะ Matsumoto นี่อันนี้เลยก็คือคันจิคำว่า Matsumoto โจก็คือปราสาท Matsumoto นั่นเอง นี่นะอันนี้ก็คือแผนที่ของ ปราสาท Matsumoto นะ ตอนนี้อยู่ไหน you are here you are here ตอนนี้ you are here อยู่ตรงนี้นะนี่ you are here ตรงนี้ แล้วเราก็เดินไปปราสาทนะ อันนี้คือเข้ามารอบ ชั้นนอกนะ เป็นเป็นเหมือนเป็นเกาะชั้นนอก แล้วเราต้องข้ามไปถึงเกาะชั้นในทีถึงตัวถึงตัวปราสาทนะ อ่ะไปเราเดินไป อ่ะอันนี้เราก็เข้ามาตรงซื้อตั๋วนะ ที่ซื้อตั๋วนะก็คือคนละหกร้อยสิบเยน ก็ได้มาละตั๋วราคา หกร้อยสิบเยน ตอนนี้ สิบโมงสิบนาทีนะ แล้วเราได้บัตรเข้าปราสาทตอนเที่ยงสามสิบนะ ดูคนยาวพุ้ยอย่างนั้นเลยเนี่ย อันนี้ก็คือตัวปราสาทนะ เขาบอกปราสาทเนี่ยเป็นปราสาทสีดำแล้วเป็นปราสาท อ่าที่ รอดพ้นจากการถูกทำลายถูกเผาไหม้ถูกอะไรเงี้ย มันจะมีกี่ไม่กี่ปราสาทในญี่ปุ่นหรอก อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่าเป็นสวนเล็กๆนะ อันนี้อยู่หน้าร้านขายของที่ระลึกนะ สวนนี้เขาจะทำเป็นแบบว่า นิกายเซนมีหินสีขาวๆ มีต้นไม้แล้วก็มีบ่อน้ำเป็นรูปเหรียญนะ แล้วก็มีน้ำตกมา เส้นเดียว นี่อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของปราสาทนี้นะ เป็นประมาณมัสคอตของตัวปราสาทนี้ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ นินจาเหรอ ไม่ใช่นินจา โชกุน นี่เลย แล้วข้างหลังก็คือตัวปราสาทนะอ่ะซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลยอ่ะ จะเป็นปราสาทสีดำนะ ซึ่งปราสาทสีดำเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในญี่ปุ่นหรอก มันก็จะเป็นลักษณะพิเศษ และข้างในเนี่ย ปราสาทอื่นเนี่ยเขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบข้างในทูเหมือนตึกรามบ้านช่องแบบทันสมัยมากเลย แต่ปราสาทเนี้ยข้างในเขาก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้แบบเก่าๆ เป็นไม้เป็นอะไรที่แบบสมัยโชกุนสมัยก่อนอยู่ยังไงก็อย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราได้เข้าไปดูข้างในกัน แต่ว่าต้องรออีกประมาณ เก้าสิบ นาที อ่าอันนี้เขาก็อธิบายนะว่าส่วนไหนของปราสาทมันคืออะไร นี่ตรงนี้อันนี้เขาก็เป็นที่ที่ไปนะ บัตรคิวของบีหรุซังนะก็เข้าตอนประมาณเที่ยงครึ่งนะ แต่ว่าเที่ยงครึ่งเนี่ยมันก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าใช่ไหมถ้าเกิดต่อคิวเนี่ยเก้าสิบนาทีก็เลยอ่ะมาต่อคิวก่อนละกัน อันนี้ก็ตัวปราสาท จากด้านข้าง ให้ทายว่าโชกุนนอนตรงไหน หูนี้ระหว่างนี้เขาก็มีโชว์ด้วยอ่ะ วันนี้คือเหมือนเป็นซามูไรหรือไงเนี่ย อ่ะได้คิวเราเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้เราก็กำลัง จะเดินเข้าไปในตัวปราสาท จริงๆก็รอไม่นาน รอประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วอะ วันนี้เขามีแต่งตัวเป็น เป็นสาวโบราณด้วย ได้ทานกับแม่นางคนนี้ด้วย หูบันไดนี่คือแบบว่าสูงมากเลยดูสิ แต่ละขั้น เขาจะให้เอารองเท้านะ ใส่บัติคิ้วไปอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะ ทางทางเข้า แบบว่าได้สัมผัสแบบว่า พื้นไม้โบราณจริงๆ อันนี้ก็คือสมัยก่อนเป็น construction ของที่นี่ แล้วก็เดินแบบว่าวนๆไปเรื่อยๆนะ ดูบันไดสิบันไดก็ชันเชียสมัยก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าช่องแอบมองไปข้างนอกได้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ช่องทำอะไรเนี่ย ช่องทำอะไรก็ไม่รู้
ซ้อมทำอะไร ไม่มีเวลาคือ คือหมาชนไล่ตามหมา
นี่อันนี้เรากำลังปีนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ บันไดชันมากอะแทบจะคลานขึ้นอะ นี่นี่เป็นช่องที่แบบว่าประมาณแอบส่องไปข้างนอกป่ะ พอเราแอบส่องไปข้างนอกเราก็จะเห็นแบบเป็นวิวอย่างนี้เลย อือหือ ดูสิไม่น่าเชื่อว่าสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่ นะ ยังเก็บได้สภาพแบบนี้เลย เขาบอกว่าสร้างตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนมือไปหลายๆคน เนื่องจากสงครามใช่ไหม อ่ามีตรงนี้ด้วยเหรอ หน้าต่างฝั่งนี้นะ มองออกไปนะ ก็จะเห็น
ฝรั่ง
ไหน
นู่นไงกับคนญี่ปุ่น เห็นสะพานสีแดงด้วย
เออ
สะพานสีแดงคืออะไรอะบีหรุซัง
สะพานสีแดงใช่ไหม สะพานสีแดงก็คือสะพานที่ข้ามแม่น้ำไป ตอนนี้เรากล้องไม่สามารถแพนได้เพราะมันติด อันนี้ออกมาได้ละ สะพานสีแดงใช่ไหมตรงนี้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เหมือนกันแหละ เมื่อกี้เห็นในโบรชัวร์นะ ข้ามได้ปะเนี่ย ไม่เห็นมีคนข้ามเลยอ่ะ
ไม่เปิดปะ
หรอ
ไม่เปิดนะมันปิดอยู่ตรงกลางสะพานนะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นสวน ข้างรอบรอบนอกนะ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำที่แบบกั้นเฉพาะตัวปราสาทไว้ ตัวปราสาทจะอยู่เป็นเกาะกลางน้ำ โหดูไม้ที่เขาทำเป็นคานที่แบบ ไม้ใหญ่มากอ่ะ แบบประมาณต้นไม้ทั้งต้นเลยมั้งน่ะ วันนี้ อันนี้ก็บอกว่า เกือบตกบันได สูงมาก อันนี้ก็เป็นห้องมูชะ บาชิริ อ๋อ นี่มันจะมีช่องแบบตรงนี้ด้วย อันนี้คือ อันนี้คือเป็นกำแพงข้างๆใช่ไหม แล้วมันจะมีช่องแบบว่า ลงไปอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นช่องที่แบบว่าเวลามีใครปีนกำแพงมาใช่ไหม ก็จะทิ้งหินลงไปในช่องเนี้ยเพื่อที่จะแบบไม่ให้คนปีนขึ้นมาได้ไง นี่อันนี้ก็เป็นกำแพงนะ กำแพงที่เจาะให้ดูว่าข้างในมันเป็นแบบนี้นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนอก นี่ด้านนอกมันจะเห็นเป็นเรียบๆอย่างนี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็น ที่อยู่ตรงมุมจั่วนะ เนี่ยอันนี้ก็ได้เป็นจั่วโบราณเก่าๆ อ๋อ จั่วตรง ตรงจั่วหลังคานี่ไง เนี่ยตัวจั่วหลังคาเนี่ย ดูสิอันนี้ก็แบบว่าชันอีกแล้วอะ อยากรู้จังว่าสมัยก่อนน่ะโชกุนเขาเคยตกบันไดมั้งไหม หรือว่า เจ้าหยงเจ้าหญิงเขาเคยตกบันไดมั้งไหม ขั้นหนึ่งอะสูงเท่ากับหัวเข่าเลยอะ โอ้แม่เจ้า เนี่ยอันนี้เราก็มองไปข้างนอก ก็จะเห็นกันศาสตร์บัง
นี่ไงเราเห็น
เห็นใคร
หลังคากระเบื้องสีดำ
ไหน
นี่ไง
อ๋อนี่เหรอ พอมองใกล้ๆมันมันไม่ค่อยสีดำนะ แต่พอมองไกลๆมันสีดำดำ
ปราสาทดำ
อันนี้ก็เป็น ปืนสมัยก่อน ปืนยาวมาก นี่มีปืนสั้นนี้ด้วย นี่พระราชปืนสมัยก่อน อันนี้พระราชดาบ ดาบเลยนะเนี่ย นี่มองมุมนี้ไปก็จะเห็นแบบหลังคาจั่วๆดำๆ แล้วก็กำแพงดำๆ เนี่ยช่องตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เราไปแอบดักมองมา อุ้ยนี่แล้วก็
แสดงแสดงว่ารอบปราสาทนี้สามารถ แอบมองได้สามร้อยหกสิบองศา
ใช่ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วดูนี่ตรงตรงหลังคาจั่วเห็นไหมมันจะมี ปั๊มเขาเรียกอะไรปั๊มตามม่องของตระกูลนะ อันนี้คือตระกูลอะไรจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเขาเขียนไว้ในโบชัวนะ แต่ขี้เกียจหยิบมาอ่าน จะเป็นตราของตระกูล อันนี้คือเหมือนประมาณเป็นเดือยปืนแบบในการ ยิงลูกกระสุนลงไป นี่คืออันนี้เลยของจริง นี่อันนี้ชุดประมาณชุดซามูไรใช่ไหม ของจริงๆของโบราณเลยนะเนี่ยดูสิ ดูด้านข้างดูด้านข้าง เคยเห็นชุดเกราะของพวกฝรั่งใช่ไหมอันนี้คือชุดเกราะญี่ปุ่น แล้วตรงนี้เขาทำจากอะไรของฝรั่งทำด้วยเหล็กใช่ไหม ตรงหน้าอกนี้เขาทำจากอะไรอะ ไฟเบอร์ก็ไม่น่าใช่สมัยก่อนไม่น่ามีไฟเบอร์ แต่แขนนี่คือเป็นเหล็กเป็นเป็น เหล็กแล้วเอามาถักกัน
แล้วดูมีกระติกน้ำด้วย
มีกระติกน้ำด้วย แล้วก็มีกล่องเบนโตะด้วย นี่อันนี้เรามีพระราชปืนแล้วใช่ไหมต่อไปเราก็ทำพระราชลูกโม่ใช่ไหม นี่เขาก็จะมีวิธีการทำอันนี้คือ พวกนางในผู้หญิงต่างๆก็จะมาทำเป็นลูกโม่ตรงเนี้ยก็จะมีเครื่องเครื่องบดอย่างนี้ใช่ไหมดูแล้วเหมือนเครื่องทำอาหารอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็มี หม้อบดยา แล้วก็เหมือนว่าเอามา เอามาเขาเรียกอะไรมาหลอมละลายตรงนี้มันก็จะออกมาเป็น
นี่ทำลูกปืน
ลูกปืนตรงนี้ไงลูกโม่ นั่นแหละ อันนี้อันนี้เหมือนปืนมีดปืนมีดนี่ เห็นไหมมันเป็นเหมือนมีดและมันก็เป็นปืนยิงได้ด้วย อันนี้ก็ยังอยู่ชั้นบนอยู่นะแต่ยังไม่น่าสุดนะ โหดูพื้นสิแบบว่า มันมากมันแผลบแล้วแบบพื้นไม้โบราณมากอ่ะ นี่สมัยก่อนเขาก็จะแบบ ขี่ม้ายิงปืนกันแบบนี้ใส่ผ้าเตี่ยวผืนเดียว หรือไม่ก็ ยืนอยู่บนเรือ คนพายเรือนี่ใส่ชุดมิดชิดเชียส่วนคนยิงปืนใส่ผ้าเตี่ยวตัวเดียว ดูคานสมัยโบราณสิ นี่ถ้าเกิดอยู่บ้านบีหรุซังนะ มันคงโดนปลวกกินไปหมดแล้วล่ะ ดูเด็กเขาลงบันได แบบว่า บันไดชันมาก
คนญี่ปุ่นเขาก็ดี
อันนี้ก็ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้ว ก็จะเป็นชั้นชมวิว นี่อันนี้ก็เป็นชั้นข้างล่างมองจากข้างบนลงไป มีวิวปราสาทแดง สะพานแดง นี่อันนี้ก็คือเป็นบันไดจากชั้นสี่ขึ้นชั้นห้านะมีชั้นบนสูงสุดนะเขาบอกชั้น บันไดเนี้ยเป็นสะพานไอ้บันไดที่ชันที่สุดนะ ความสูงของแต่ละขั้นเนี่ยสูงถึงสี่สิบเซนติเมตรเลยดูสิเวลาขึ้นทีต้องแบบ เท่าหัวเข่าอ่ะ นี่นะอันนี้คือบันไดที่ชันที่สุดของอาคารนี้นะ ปีนขึ้น โอ้มันชันมากจริงๆแล้วโอ้แม่เจ้า สุดยอดแห่งความชัน เหมือนกับออกกำลังกายไงก็ไม่รู้ ใครตัวเตี้ยนี่ขึ้นไม่ได้เลยนะเนี่ย ขึ้นยากมากๆอ่ะขึ้นมาสูงสุดละอ่ะ
ขึ้นเพื่อเดินวนลงอ่ะ
ใช่ขึ้นอันนี้คือชั้นห้าชั้นสูง
ยังยังต้องไปอีก
ยังไม่สูงสุดอีกเหรอ เออมีอีกชั้นนึงอีก มีชั้นตรงนู้น นี่เขาเว้นตรงกลางไว้ให้อะไร หัวนี้ก็ประมาณเป็นตรงหน้าจั่ว อุ้ยวิวนี้เห็นประมาณพาโนรามาเลยนะ นี่เห็นเป็นรอบเมืองเลย อ่ะอันนี้คือชั้นสูงสุดจริงๆแล้ว เราก็ยืนอยู่แบบว่ารอบๆตรงนี้ อันนี้คือห้องนอนของโชกุนเปล่าไม่รู้ จากหน้าต่างฝั่งอีสต์มองออกไปนะก็จะเป็น เมืองอย่างนี้เลยนี่ อ่ะส่วนฝั่งเซานะฝั่งใต้นะเราก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้เลย เห็นเมืองเป็นอย่างนี้เลยนี่นี่เลย อันนี้คือเพดานเขามีแบบว่า เหมือนเครื่องรางห้อยไว้ตรงจุดกึ่งกลางของเพดานด้วย อันนี้ฝั่งตะวันตกก็จะเห็นสะพานตรงนู้น หุยนี่ลงมาที่ชั้นสี่นะเรามาเจอแล้วอันนี้คือพระที่นั่งของโชกุนนั่นเอง อันนี้ก็ประมาณเป็นชั้นสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือข้างๆปราสาทนะยื่นมือออกไปถ่ายนะนี่ อุ้ยอันนี้ก็เหมือนเป็นห้องยื่นมาเป็นสะพาน ประมาณเฉลียงหรือเปล่าห้องยื่นมาแบบพักผ่อนมองได้แบบว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยจากซ้ายไปขวานี่ได้หมดเลยนี่ มองได้หมดทุกมุม มุมนี้ก็มองได้ ไปถึงมุมนี้ก็มองได้อีกนี่ อ่ะออกมานอกปราสาทละข้างในก็สรุปแล้วได้เห็นพระที่นั่งด้วยแต่ไม่เห็นพระที่นอนไม่รู้พระที่นอนทรงนอนห้องไหนก็ไม่รู้ อีกอย่างนึงสงสัยคือว่าข้างในเนี่ยถ้าเกิดปวดชิงช่องเกิดโชกุนปวดชิงช่องแล้วเนี่ย จะเข้าตรงไหนอะอย่างไปปราสาทในยุโรปใช่ไหมเขาก็จะมีแบบเป็นเป็นซอกเล็กซอกน้อยใช่ไหมแบบเข้าไปซอกนึงปุ๊บแล้วก็ทิ้งตุ้มลงมาใช่ไหมถึงข้างล่างได้แต่ว่าข้างในปราสาทญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่มีเลยไง แล้วโชกุนเขาเข้าห้องน้ำกันยังไงอันนี้ยังเป็นที่สงสัยกันอยู่นะ นี่เลยเมื่อกี้เราเข้าไปถึงข้างในนู้นเลยมีทั้งหมดห้าชั้นนะและชั้นที่สามเนี่ยมันจะเป็นเขาบอกเป็น hidden floor ก็คือเป็นชั้นที่ซ่อนไว้คือมองจากข้างข้างนอกไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็น แต่มันจะมีชั้นสามซ่อนไว้อยู่เมื่อกี้เราขึ้นไปถึงสุดยอดตรงนู้นเลย อันนี้ตรงนี้มีหัวสิงโตด้วย อุ้ยกำลังทำหน้าดูใส่บีหรุซังเลยอ่ะ แล้วข้างๆนี่คือเฉลียงที่เป็นแบบว่า ทรงพระนั่งเล่นอ่ะ เนี่ยอันนี้หน้าเฉลียงก็จะมีแบบเป็นสวนเล็กสวนน้อยปลูกต้นไม้สวนหย่อมอะไรเงี้ย โอ้โหนั่นนั่นมีซามูไรด้วย ดูก็แบบเดินแบบ เดินเข้าพุ่มไม้ อุ้ย อุ้ยดูมีการดุมีการดุด้วยอ่ะ เท่มากเลยอ่ะ
เขาดูใครอ่ะ
นี่ไงหน้าจั่วตรงนี้ไงที่เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วเราไปดูกันของเก่านี้ อันนี้เขาเอากระเบื้องมาทำเป็น เหมือนเป็นรางดอกไม้นะ อ้าวแล้วเจ๊ฝรั่งนั้นเดินย่ำเข้าไปเลยนะอ่ะ เจ๊รู้ไหมว่าเนี่ยมันไม่ใช่ทางเดินนะเจ๊ย่ำเข้าไปเลยนะดูทีนะ
เจ๊เห็นมันเป็นทางเดินเนี่ย
เออเจ๊เห็นมันเป็นทางเดิน คือ คือเหมือนเขาว่าทำไว้เป็น เป็นกระถางดอกไม้ปะเนี่ยอ่ะ ย่ำจนมาถึงบีหรุซังจนได้อ่ะ เย่เจย่ำสำเร็จแล้วด้วย <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นเจดีย์สามขาประดับสวนญี่ปุ่นนะ แล้วก็จะมีเป็น อ่าเขาเรียกอะไรต้นหลิวป่ะ นี่ต้องเดี๋ยวต้องแบบเอ็นเอ็นด้วยแล้วต้องมีไม้ค้ำไว้ไม่งั้นจะแบบว่าไม่นินิกายเซนไม่ได้ นี่อันนี้นะก็จะมีเป็นแบบแผ่นพับนี่นะปราสาทต่างๆนะให้เราสะสมสแตมป์ได้ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสแตมป์ให้เรา เดี๋ยวเราต้องมาสแตมป์ตรงไหนอะ นี่เราต้องมาสแตมป์ตรงนี้ Matsumoto โจตรงนี้สแตมป์มันลงไป
มาไม่ถึง
อ่ะสแตมป์
ไม่ถึง
ไม่ถึง โซ่มันรัด เราก็ได้เป็น Matsumoto โจโอ้ ฟินาเล่
ไฮโซมาก
อันนี้คือคือเป็นด่านปราการ
ของท่าน
ของท่านโชกุนใช่ ขาออกไปที่ขาเข้าก็ก็เดินผ่านนี้มาแต่ไม่ถ่ายถ่ายตอนขาออก แล้วสงสัยอีกอย่างนะว่าคือข้างในเนี่ยบันไดมันชันมากเลยใช่ไหม โชกุนเคยตกบันไดไหม หรือมเหสีเคยตกบันไดไหม หรือว่าแบบข้าศึกบุกแล้วต้องหนีอะไรเงี้ยคือจะไม่ตายเพราะข้าศึกบุกจะตายเพราะว่า ตกบันไดบันไดชันมาก อาสอนภาษาญี่ปุ่นเลยละกันพูดถึงบันไดใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นคำว่าบันไดก็คือไข่ดันจำง่ายๆคือเอ๊ะใครน่ามาดันเราอ่ะก็เป็นไข่ดันก็คือบันไดนั่นเอง นี่อันนี้ก็คือออกมาเป็นคูน้ำรอบนอกนะคูน้ำรอบนอก ซึ่งตอนเนี้ย มันจะแบบฝั่งนู้นน้ำตื้นมากเลยอะ ปลาก็เลยต้องมาอยู่ตรงฝั่งนี้นี่นี่ปลาปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟสีเงินสีทองสีดำเต็มไปหมดเลยนี่
ไม่มีตัวเมียเลย
โหตัวนี้มี เขาเรียกอะไรห่านหรือหงส์นะเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ยทำทำหัวเป็นรูปหัวใจกันด้วยดูดีดูดีอุ้ยดู สวีทกันเชียร์ อุ้ยดูสวีทวิวกัน นี่แล้วข้างหลังก็เป็น ฉากหลังก็จะเป็นปราสาท Matsumoto ตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องเนี่ยอูแบบปลาตัวใหญ่มากอะ ตัวอ้วนมากแบบตัวใหญ่จริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ มุมเนี้ยจะแบบว่าเห็นสะพานด้านซ้ายมือนี้ด้วยสะพานแดงๆนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายหน้าสะพานกัน โอ้มุมนี้สวยอ่ะแบบว่าเห็นสะพานแดงด้วยอ่ะอยู่ข้างหน้าแบบปราสาทเลย มาตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นแบบสระบัว